สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนมาทำอะไรคะเกด
วันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะมาแนะนำสินค้านะคะ เป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ
ตัวนี้
ชื่อว่า บี บี Body Mousse นะคะ เป็นเนื้อครีมพอกตัวที่เป็นเนื้อ บี บี ครีมนะคะสำหรับทาผิวกายค่ะ
ใช่แล้วเราจะบอกว่ายังไงดีเราเหมาะกับทุกสภาพผิว
ใช
ไม่ว่าจะขาวเหมือนเกดนะคะหรือว่า
่ หรือว่าผิวสีดำแทนอะไรอย่างนี้นะคะ
สีผิวสี ใช่ได้เพราะว่าเราทำมาจากประสบการณ์ตรงของเพื่อนๆในกลุ่มด้ว่ย
ใช เพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยมีปัญหาแบบว่าผิวแบบว่าอาจจะแบบสีแทนๆหน่อยคล้ำๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรา
เกดว่าเขาปะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ แล้วคือว่าเดิมเนี่ยเก๋ก็เป็นคนที่แบบว่าชอบที่จะแบบหาครีมที่มันทาบำรุงที่แบบว่าให้มันผิวผิวแบบพอกตัวให้มันขาวใช่ไหมเพราะว่าเราทำงาน หลายๆอาชีพด้วยไงใช่ปะก็ ทาแล้วมีปัญหาตรงที่ว่ามันมันเกลี่ยยาก แล้วก็มันไม่ค่อยกันน้ำเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็แล้วเก๋ก็เลยแบบว่าพัฒนาสูตรขึ้นมานะคะ โดยการที่ทำตัวนี้ขึ้นมานะคะ เป็นตัวที่ กันแดดด้วยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ด้วย คือไม่ว่าคุณจะลงน้ำไปว่ายน้ำเนี่ย ขึ้นมาตอนอยู่บนบกขาวยังไง พอลงน้ำปุ๊บขึ้นมาใหม่ก็ยังขาวเหมือนเดิมนะคะ รับประกันใช่ แล้วก็เป็นเนื้อครีมที่ ทาง่ายเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบตามข้อพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ใช้พวกครีมพอกตัวเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ตามข้อพับนี่แหละนะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาจริงๆทาแล้วแบบว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดใช่
เดี๋ยวคนจะไม่เชื่อว่าคนผิวสีแทนหรือว่าสีผิวสีคล้ำทาได้
อ่า
ปอยก็เลยต้องมานั่งให้เกดทดลองให้ดู
ใช่นะคะ อันนี้สปอยนะคะ จะมีลักษณะผิวที่เป็นผิวสี แทนหน่อย ผิวตรงผิวแบบว่าโทนเอเชียนะคะ
จริงๆก็ดำ
<laughs> อ่านี่ให้ดูเนื้อครีมนะคะ เป็นเนื้อครีมสีชมพูนะคะกลิ่นหอมมากนะคะ
จริงๆคือน่ะมันจะสวยกว่านี้นะคะอันนี้คือเกดใช้แล้ว
<laughs> อันนี้คือใช้ให้เพื่อนๆลองไว้ไว้เยอะนะคะ อันนี้นะคะสำหรับข้างนี้ไม่ได้ทา ส่วนข้างนี้กำลังจะทานะคะลองดู
ขนเขาเยอะมาก
สังเกตว่าเกลี่ยง่ายนะคะ มันไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องแบบว่ามาตบตบตบอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเข้ากับไปกับผิวอะไรอย่างงี้ นะคะ ได้ไหม
หอมด้วยอ่ะ
อืม อันนี้กลิ่นหอมนะคะ อืม รูตามข้อพับนะคะ ไม่ค่อยเป็นคราบเหมือนกับพวกครีมที่มันพอกตัวยี่ห้ออื่นๆที่แบบดังๆนะคะ มันก็จะแบบเป็นเนื้อเดียวกับผิวไปเลย นะคะ
นี่ขน
อ่ะลองเปรียบเทียบสองข้างสิคะ
ไม่
นี่นะคะ อันนี้คือ before อันนี้คือ after
ใช่แล้ว
นะคะ
เนียน
สังเกตว่าไม่ติดขนด้วยนะคะ
ปกติ ปอยเคยใช้ ใช้ครีมที่เป็นกันแดดด้วยแล้วก็ตัวขาวด้วย ทาไปแล้วมันจะเหมือนตรงขนมันจะเป็นแบบ
ติดคราบที่ขนอะไรอย่างนี้
ขนขนใช่ใช่
อันนี้คือ spoil พื้นผิวสีคำแทนๆหน่อย
แกจะบอกว่าคล้ำอีกแล้ว
ลองดู เสนอเสนอเสนอผิวสีแบบว่าออกโนนโทนสีเหลืองๆหน่อยนะคะ ว่าคนโทนสีเหลืองนี่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง อันนี้ before นี่ after นะคะ
กลุ่มนี้ที่มีเหมือนกันคือขนนะคะ
เอาเอาเอา
มันติดกันดีคะ ทำรายการไหมคะ ต้องทาทั้งทั้งหมดเลยปะไม่ต้องหรอก
นี่นะคะ ลองเปรียบเทียบดูสองข้าง อันนี้ before นะคะ อันนี้ after
ใช่
สังเกตว่าเนื้อครีมนะคะ ก็จะจะซึมไปในผิวเลยนะคะ เป็นเนื้อมูสนะคะ เกลี่ยง่ายทาง่ายนะคะ
แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจทำยังไงคะเกด
สนใจก็ติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ ของ ทรี ดี Cream นะคะ หรือว่าเพจเราเองก็ได้ สั่งในเพจเราก็ได้นะคะ
หรือว่ารู้จักใครที่อยู่กลุ่มเกดก็ตามตามไลน์ตามเฟซเพื่อนก็ได้นะคะ
เออ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ทรี ดี Body Mousse เอ่อ ทรี ดี Body Mousse Lotion ค่ะ
ขอบคุณค่ะ